สำหรับ Gear Set ใหม่ Ortiz Exuro ที่เราได้เคย cover กันไปใน PTS เข้ามาถึงเซิร์ฟจริงใน Year 5 Season 2 นั้น ผมก็ต้องขอสรุปโดยเบื้องต้นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานสำหรับ debuff ไฟหรือว่า Ignite ที่ตัวศัตรู เพราะอย่างที่เราได้ดูกันไปใน PTS นั้น เรามีความสามารถที่จะใช้ป้อมปืนไฟทำให้ศัตรูที่ติด Ignite Reset debuff Ignite บนตัวศัตรูได้ แต่ถ้าว่าในเซิร์ฟจริงใน Year 5 Season 2 นี้นั้น เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้ว นั่นหมายความว่าการใส่ Skill Damage เข้ามาใช้แทน Status Effects จะทำให้ระยะเวลาของสถานะ Status Effects บนตัวศัตรูนั้นมันจะอยู่น้อยลง เพราะเราไม่สามารถ Reset Debuff ได้นั่นเอง ด้วยการทำงานที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ของป้อมปืนไฟใน Year 5 Season 2 นั้นมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องดัน Status Effects ให้ได้สูงที่สุด และถ้าเรามีที่เหลือเราสามารถเอา Skill Damage เข้ามาช่วยเราได้เป็นตัวรอง และอีกสิ่งที่เป็นข้อแตกต่างนั่นคือในส่วนของ build ที่เราได้เห็นกันอยู่นะตอนนี้เลยสำหรับ Gameplay มันไม่มี Talent Perfect Combined Arms แต่ใส่หน้ากากวาลมาแทน ถามว่าการใส่หน้ากากวาลมาในเคสนี้มันจะทำให้เราได้ damage มากกว่าการใส่ Talent Perfect Combined Arms ที่กระเป๋าไหมคำตอบคือไม่ จากการทดสอบเบื้องต้นใน Year 5 Season 2 นั้น damage ที่แตกต่างกันระหว่างการใส่หน้ากากวาลกับกระเป๋า Talent Perfect Combined Arms นั้น damage มันต่างกันอยู่แค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็น2 build ที่สามารถใช้งานได้เท่าเทียมกัน ซึ่งนอกเหนือจาก2 build ที่จะนำเสนอในครั้งนี้แล้ว มันจะมีการอัปเดตข่าวสารจาก Special Report ในเรื่องการทำงานของป้อมปืนไฟกับ gear set นี้กันอีกด้วย รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นไงเราไปดูเลยครับ เรื่องแรกที่มีความจำเป็นต้องพูดถึงกันเลยนั่นคือการทำงานของป้อมปืนไฟกับ gear set นี้ ซึ่งข่าวสารที่เราได้รับมาเกี่ยวกับการทำงานตรงนี้นั้นมันมาจาก Special Report ในช่วงเวลานาทีที่ 15 ของ Special Report ซึ่งฝั่งยานิกเองนั้นเขาได้พูดถึงการทำงานของป้อมปืนไฟที่สามารถหมุน 360 องศา ยานิกเขาได้อธิบายไว้ว่าด้วย Mechanics ของตัวเกมเองนั้น เมื่อป้อมปืนไฟของ gear set นี้มันได้ถูกวางลง ถึงแม้ว่าแอนิเมชันของป้อมปืนไฟนั้นยังกวาดไม่ถึงศัตรูตัวไหนก็ตาม แต่ศัตรูทุกตัวในรัศมีของป้อมปืนไฟนั้นมันจะติดไฟได้ การทำงานตรงนี้มันไม่ใช่บั๊กแต่มันเป็น Mechanics ของตัวเกม หรือเรียกได้ว่าเป็น Limitation ของตัวเกม ที่ยานิกเขาได้ชี้แจงไว้ใน Special Report สำหรับ Year 5 Season 2 กับ Gear Set Ortiz ครับสำหรับ Gear Set Ortiz Exuro เองนั้น เมื่อเราใส่ครบ 2 ชิ้นเราจะได้ Burn Duration เพิ่ม 20% Skill Health 15%เมื่อเราใส่ครบ 3 ชิ้นเราได้ Burn Damage สูงถึง 40%และเมื่อเราใส่ครบ 4 ชิ้นนั้น มันจะทำให้ป้อมปืนไฟของเราสามารถหมุนได้ 360 องศา จากป้อมปืนไฟของตัวเราเองได้ และ part สุดท้ายมันเขียนต่อว่าเมื่อป้อมปืนเราโดน disable แทนที่ป้อมปืนมันจะถูก cancel ไป มันจะสามารถระเบิดได้ Talent ที่ถูกผูกมาในกระเป๋ามันมีชื่อว่า Heat Stroke Talent นี้มันบอกเลยว่าเราจะได้ Weapon Damage เพิ่ม 25%กับศัตรูที่ติดไฟของป้อมปืนไฟจาก Gear Set Ortiz Exuro มีหนำซ้ำระยะของป้อมปืนไฟที่สามารถหมุนได้ 360 องศาจะเพิ่มให้อีก 25%สำหรับ Talent ที่ถูกผูกมาในเสื้อนั้นมันมีชื่อว่า Chain Combustion สำหรับ Talent นี้มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูถูกไฟจากป้อมปืนไฟของ gear set นี้ ศัตรูที่อยู่ในรัศมี 2 เมตรของศัตรูตัวนั้นก็จะติดไฟไปด้วยสำหรับในเวอร์ชัน2 ของ build ที่นำเสนอในครั้งนี้หน้ากากเราจะเลือกใส่เป็นหน้ากาก Exotic Valve และในส่วนของ Gear Set เนื่องจากเราต้องใส่ครบ 4 ชิ้นมันเลยมีความจำเป็นที่เราต้องเลือกใส่ในกระเป๋ามา และในเสื้อเราทิ้งเป็น Wyvern Glass Cannon และสำหรับเวอร์ชันที่เราได้ทำไปใน PTS มันก็ยังสามารถใช้ได้อยู่และมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดี ซึ่งสำหรับในเคสนี้เราจะเลือกที่จะถอดเสื้อและกระเป๋าของ Gear Set นี้ออกไปทั้งหมดเลย และเลือกใส่เป็น Talent Perfect Combined Arms เพื่อเอา Skill Damage มาช่วย Support ในเรื่องของ Damage ไฟของเราแทน ในส่วนของเสื้อก็ยังคงทิ้งเป็น Wyvern Glass Cannon อยู่เหมือนเดิม ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ผมได้ทำเวอร์ชันของ PTS ออกมาเป็นแบบนี้ มันเป็นเพราะ Talent ในเสื้อและกระเป๋าของ Gear Set นี้นั้นมันไม่ได้ให้ Damage หรือว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาเสริม Damage ไฟของเราโดยตรง ทางเสื้อเองมันแค่ให้รัศมีในการติดไฟ ทางกระเป๋าเองมันให้มาเป็น Weapon Damage กับศัตรูที่ติดไฟ และระยะของป้อมปืน ถึงแม้ว่าในส่วนของกระเป๋ามันให้มาเป็น Weapon Damage ซึ่งเราสามารถเสริมได้ด้วยการใช้กับปืน Capacitor แบบนี้เป็นต้น แต่สุดท้ายแล้วป้อมปืนไฟของเรา มันก็จะไม่ได้ Damage เพิ่มกับการใส่ทั้งเสื้อและกระเป๋าของ Gear Set นี้ และนี่คือสาเหตุที่ทำไมเลือกใส่มาเป็น Glass Cannon Force Multiplier Perfect Combined Arms ที่เสื้อกับกระเป๋าครับ และฝั่งของ Status ที่เราควรมีทั้งหมดนั่นคือในส่วนของ Status Effects และ Skill Haste อย่างที่ได้อธิบายไปตอนต้นของวิดีโอ เรื่องถัดมาอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Brand Set ในเสื้อ ซึ่งในเคสนี้ผมยังเลือกใส่มาเป็น Wyvern อยู่ ซึ่งการที่เราใส่ 1 ชิ้นนั้นเราจะได้ Skill Damage 10%แทนที่จะได้เป็น Status Effects เมื่อเราเปรียบเทียบกับ Brand Set อื่น ยกตัวอย่างเช่น Golem Gear Brand Set ที่เราสามารถใส่เพียงแค่ 1 ชิ้น เราก็ได้ Status Effects แล้ว สาเหตุที่ผมเลือกใส่ Wyvern Glass Cannon มาแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าในส่วนของ Core Attributes ที่มันให้มา มันให้มาเป็น Skill Tier เลย เมื่อเราเปรียบเทียบกับ Golem Gear แล้วนั้น ในส่วนของ Core Attributes ที่มันให้มา มันให้มาเป็น Armor เพราะฉะนั้นการที่เราจะหา Golem Gear Glass Cannon ได้ Stat ทั้ง 2 บรรทัดที่มันให้มา มันต้องเป็น Status Effects Skill Haste และ Talent ต้องเป็น Glass Cannon เพื่อที่เราจะไป recalibrate เอา Armor ออกเป็น Skill Tier ซึ่งการที่เราใส่ Golem Gear มาแล้วทิ้ง Core Attributes เป็น Armor นั้นเราสามารถทำให้เรามี Skill Tier ที่ Skill Tier 6 ได้ไหม เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยการใช้สาย Technician Specialization กับ Perks ของมัน แต่ทว่าสำหรับในเคสนี้เท่านั้นในส่วนของป้อมปืนไฟ การที่เราไม่ใช้สาย Firewall Specialization เราจะเสีย Burn Duration ไปอีก 20%จาก Perks ในสายของมัน ทีนี้ถามว่า Brand Set Golem Gear มันมีโอกาสที่จะ drop มาเป็น Status Effect Skill Haste และ Glass Cannon ได้ไหม โอกาสมันก็สามารถมีได้เช่นเดียวกัน เพราะครั้งที่แล้วที่เราได้เคยทำไปในส่วนของ Hasberg Guard กับ Build Sniper นั้นเราก็ได้ทำให้ดูไปแล้วว่ามันสามารถ drop ออกมาได้ แต่ถ้าว่าโอกาสที่มันจะ drop มานั้นมันมีค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นผมอยากจะขออนุญาตสรุปให้ฟังว่า ถ้าใครมี Golem Gear ที่มีค่า stat ตรงทุกบรรทัด ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำให้ใช้ Golem Gear แทน Wyvern แต่ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆ หรือว่าเราขี้เกียจหา เราสามารถเลือกใส่เป็น Wyvern Brand Set แทนได้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะให้โน้ตไว้ครับ เรื่องถัดมานั่นคือในส่วนของปืนหลัก ถ้าเราไล่เรียงตาม skill damage ที่เราได้นั้นปืน The Capacitor จะสามารถ boost damage ให้กับเราสูงสุด รองลงมาก็คือจะเป็น Perfect Instinct และทางฝั่งของปืน Scorpio นั้นมันก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการ disable ศัตรูด้วย status effects เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ The Capacitor นั้นเราจะไม่สามารถใช้คู่กับ Scorpio ได้ และถ้าเราเลือกใช้ Perfect Instinct ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำอีกปืนหนึ่งให้เป็นปืน The Scorpio เพื่อใช้ debuff ศัตรู เพราะถ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆก็คือในส่วนของ Perfect Instinct อันนั้น ถ้าเราสามารถทำให้ buff ทั้ง 2 ตัวติดได้ เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นทั้ง Weapon และ Skill Damage เพิ่มขึ้นเป็น double เท่ากับ Skill Damage ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นจาก Perfect Instinct เราได้ที่ 40%เพียงแค่การยิงนัดเดียว ทางฝั่งของ Capacitor นั้นถ้าเรายิงโดนศัตรูครบ 40 นัดเอง เราจะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นสูงถึง 60%เช่นเดียวกัน แต่เรื่องสุดท้ายอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ skill รองที่เราจะมาใช้เพื่อ support เรา ในที่นี้ผมได้เลือกนำมาเป็น Sticky Bomb Burn หรือว่า Sticky Bomb ไฟ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าในส่วนของ Gear Set สำหรับ Ortiz Exuro แล้วนั้น นอกเหนือจากการที่มันจะทำให้ป้อมปืนไฟหมุนได้ 360 องศา บรรดา Burn Damage ทั้งหมดที่มันให้นั้น มันไม่ได้เขียนบอกว่าให้เฉพาะป้อมปืนของเรา มันให้ Burn Damage กับเราโดยตรง นั่นหมายความว่าอีก skill หนึ่งที่เราใช้สามารถเป็น skill อะไรก็ได้ ที่สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะ Ignite หรือว่าติดไฟ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสาเหตุแรกที่ผมได้เลือกเอา Sticky Bomb ไฟมาใช้ด้วยในเคสนี้ เรื่องที่ 2 นั่นคือในส่วนของ Damage ที่มันสามารถทำได้ จากยกตัวอย่างใน gameplay ที่ได้เห็นกันอยู่นี้เลยนั้น การที่เราใช้ Perfect Instinct คู่กับ Sticky Bomb เราสามารถทำ Damage ให้สูงถึง 450,000 ถ้าเราใช้กับ Capacitor Damage Sticky Bomb ก็จะสูงขึ้นไปอีก ซึ่ง Damage ตรงนี้นั้นมันสูงเกิน Damage ที่เราสามารถทำได้กับป้อมปืนไฟ เพราะฉะนั้น Sticky Bomb ไฟนั้นมันเป็นอีกหนึ่ง option ที่จะช่วยเสริม Damage dot ให้กับเรา ไม่ว่าในกรณีที่ป้อมปืนไฟเรา cooldown หรือเป็นการที่เราต้องการป้องกันตัวเองเอาละครับก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับการแนะนำในส่วนของ build ป้อมปืนไฟกับ Gear Set Ortiz กับผมทาเคชิในวันนี้ยังไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกด like share comment subscribe เดี๋ยวพบกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงนี้ครับสวัสดีครับ